สวัสดีครับผมน้าโรจน์นะครับ วันนี้ก็ <coughs> จะต้องเป็นอีกหนึ่ง คลิปนะฮะแน่ๆที่น่าจะมีคนดูเยอะนะครับ เพราะว่า วันนี้นะครับเราจะมา แนะนำให้รู้จักกับรอก spinning ของ ค่าย Shimano นะ หลายตัวใช่ ที่เป็นราคาหลักร้อยครับที่เป็นราคาหลักร้อย ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มแนะนำ ให้รู้จักกับทีละรุ่นนะแล้วกันเพราะมันมีอยู่ประมาณ 2-3 รุ่น นะครับบางรุ่นก็บางเบอร์ก็เริ่มหมดไปแล้วนะท่านที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจ นะครับก็แคปภาพ inbox เข้าไปก็ได้ในเพจนะฮะหรือว่าท่านที่ผ่าน YouTube นะฮะ ก็ไปตาม ID Line ที่ขึ้นไว้ข้างบนแล้วกันนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ในราวๆนะครับ เดี๋ยวแบบพันกว่าบาทเดี๋ยวผมก็จะไปทำให้อีกคลิปหนึ่งนะครับมันจะได้แบบไหน นะครับแต่ส่วนตัวนี้นะคือราคาต่ำพันลงมา ก็เริ่มจากรุ่น แรกก่อนละกันผมแยก AX ไว้ก่อน นะครับแล้วก็จะมีนี่นะฮะ Hyperloop นะครับหรือบางคนจะเรียกว่า Hyperloop ก็ได้นะครับ เราก็จะมี FX มี IX นะ ผมเริ่มจากไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนละกันมันคลาสสิกดี นะ วางอย่างนี้แล้วกันนะ ตัวนี้นะครับคือ Shimano เบรกท้ายนะฮะ เบรกท้าย นะครับ หน้าตาดูแบบนะวินเทจวินเทจหน่อย นะครับ รุ่นนี้เนี่ยราคารู้สึกจะอยู่ ไม่กี่ร้อยเองนะฮะ น่าจะอยู่ประมาณ700ประมาณนี้นะประมาณ700 700กว่าบาทนะครับก็คือ IX เบอร์ 2,000 ตอนนี้รู้สึกเหลือเบอร์เดียวนะครับใส่สายอย่างนี้ปกติ นะครับ แต่เพียงแต่ว่าเบรกไปอยู่ข้างหลัง นะฮะ บิดเข้าก็เบรกบิดออกก็คลาย นะครับ นะสเปคคร่าวๆก็รอบ 4.1 นะเป็นรอบต่ำเอาไปเล่นปาเกตดีนะแบบเนี้ย นะครับ IX 2000 เนาะ เบรกท้ายยังมีขายอยู่ นะครับราคาประมาณนี้แหละประมาณ700 700กว่าบาทนะ ตัวนี้นะสเปคคงไม่มีอะไรต้องพูดมาก ต่อมาก็จะเป็นนี่นะครับ Hyperloop นะครับ Hyperloop เบอร์ 1000นะครับ รุ่นนี้นี่ราคาจะอยู่ประมาณ600นะครับอยู่ประมาณ600นะครับเบอร์ 1000นี่สเปค คร่าวๆแล้วกันนะรอบ 4.6 นะครับรอบ 4.6 พวกนี้รอบพวกนี้เป็นมันจะเป็น1 ball bearing นะฮะ ก็มีรับประกันนะฮะเพราะมันคือ Shimano นี่เบอร์ 1000นะเบอร์ 1000นะเป็น spinning เบอร์ 1000เบอร์ 2500ราคาก็เท่ากันนี่แหละเบอร์ 1000เบอร์ 2500นะครับ นะหลักร้อยนะดูดิสวยเลย แล้วก็เบอร์ 4,000 เบอร์ 4,000 นี่เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ100นะครับ นะ นะครับ ก็เรียกมาว่ารุ่น Hyper Loop ก็แล้วกัน นะครับมีราคานี่ไงแปะอยู่620 บาท โม ได้ Shimano ด้วยนะ พวกนี้เรารับประกัน1 ปีด้วยนะครับตัวนี้ก็มีรับประกันเหมือนกัน IIX เนี่ย มาเป็น FX นะฮะ FX เป็นสีเงินแบบนี้สังเกตง่ายๆ นะฮะ ตัวนี้650 บาท650 บาทเบอร์พันไปตกสปิวตกอะไรก็ได้ นะตกแคทสีขนได้หมดนะแล้วก็เบอร์ 2,500 รู้สึกตอนนี้ของจะขาดอยู่ นะแล้วก็มีเบอร์ 4,000 เพิ่ม100นะครับ เบอร์ 4,000 นะก็เพิ่ม100ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ750นะครับสเปคนี่ไม่มีอะไรมากเลยพวกนี้พวกรอกลูกปืนเดียวนะฮะ แต่ก็ลื่นใช้งานได้ดีระดับหนึ่งแหละนะครับบางคนบอกว่า กี่ลูกปืนพลังเบรกเท่าไหร่พวกนี้ไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะครับคือใช้งานปาเก็ตได้ตีเหยื่อปลอมได้แต่มันก็ได้ดีในระดับหนึ่งของรอกราคาที่หลักร้อยนะแต่คุณก็ยังได้ประกันของ Shimano เขานะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสมันมากนะมันใช้งานได้ดีระดับหนึ่งแหละนะครับ ขยับขึ้นมานิดนึงก็เป็น AX สีทองแขนก็ เป็นสีเงิน knob ก็เป็นยางดูสวยงามขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ100จาก650ก็เป็น750นะ นี่คือ AX เขาก็จะมีเบอร์พัน นะฮะ เบอร์พันเบอร์ 2,500นะครับ 2,500แล้วก็เบอร์ 4,000 เบอร์ 4,000 ก็เพิ่ม100จาก750ก็เป็น850นะ นี่นะฮะเบอร์ 4,000 ไซส์ก็จะใหญ่ขึ้นมาเก็บสายได้เยอะขึ้นมาหน่อย ตกสวายได้ตกปลาบึกเล็กๆที่ไม่ใหญ่มากได้ นะครับก็มาแบบสั้นๆวันนี้ก็คืออยากให้รู้ว่าไอ Shimano เนี่ยมันก็ยังมี รอกราคาหลักร้อยอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเผื่อใครที่เก็บไว้เป็นทางเลือกนะฮะว่าเราไม่อยากจะเสียเงินซื้อรอกราคาแพงๆ นะแต่ก็ อยากได้ของที่มันมียี่ห้อหน่อยนะครับเราก็เลือกเป็น รุ่นพวกนี้ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะมาแนะนำให้รู้จักกับ อุปกรณ์ตกปลาอะไรรอกการสายเหยื่อ accessory เสื้อผ้าหน้าผมยังไงอย่าลืมกดติดตามด้วยกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ สนใจตัวไหนอย่าลืมนะฮะ inbox เข้าไปได้เลยนะครับสำหรับผมวันนี้น้าโรจน์นะครับประชาอุทิศ 75 ทุ่งครุกรุงเทพ นะครับนึกถึงร้านอุปกรณ์ตกปลานึกถึงน้าโรจน์นะจ๊ะไปก่อนนะครับวันนี้คลิปนี้สั้นมากแนะนำแบบ คือมีคนหลายคนถามมาเยอะไงก็เลยทำสักคลิปหนึ่งให้เห็นว่าหลักร้อยมันยังอยู่นะแล้วเดี๋ยวไดว่าก็มาดูคลิปของไดว่าแล้วกันว่าหลักร้อยไดว่าจะได้รุ่นแบบไหนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ